ตัวนี้เป็นยางใหม่เลยนะครับ เป็นยางปี 2022 นะครับ สภาพแบบดอกยางสวยๆแบบนี้ใช้ได้อีกนานๆยาวๆเลยนะครับ หายห่วงได้เลยนะครับ มาดูด้านตรงนี้มีอะไรน่าสนใจอีกคันนี้เลยนะครับ มาพร้อมนี่หลังคา Carry Boy ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เฉพาะหลังคา Carry Boy ตัวนี้ก็ 39,500 บาทแล้วนะครับ จะบอกว่าคุ้มค่าจริงๆคันนี้นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับค่อนข้างที่จะครบถ้วนจริงๆ แล้วก็สำคัญเลยตัวนี้มีรีโมทมาให้ด้วยแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย เท่ๆแบบนี้เลยใช้งานได้ยาวๆนานๆเนาะ นะครับสองคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อทั้ง2คันนะครับ ก็ที่บอกไปก็มีตัวสำคัญเลยที่เราจะ บอกจุดเด่นก็คือตัวระบบ Diff Lock ขอย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะครับคันนี้ 799,000 บาท นะครับสำหรับคันนี้ 749,000 บาทนะครับ เกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะครับสเปคเหมือนกันสีเดียวกันนะครับแตกต่างเรื่องของตัวมีหลังคา Carry Boy กับที่ไม่มีหลังคา Carry Boy สวัสดีครับผมเซลอาร์ตี้นะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับรถรุ่นไหนนะครับวันนี้ผมมีเป็นรถกระบะยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับเรียกว่าเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับทำไมถึงเป็นที่นิยม1ก็บอกเลยว่า เป็นรถตลาดเนาะ2เรื่องของอะไหล่จะค่อนข้างราคาถูกแล้วก็หาง่ายมากๆในท้องตลาดเลยนะครับ3ก็ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกแล้วก็ทนนะครับจะเป็นรุ่นไปไม่ได้เลยนี่ครับ เราอยู่กับ Toyota Hilux Revo นะครับตอนนี้จะมาพร้อมกับรุ่น 2.8 นะครับ เป็นรุ่น 2.8G นะครับ เป็นรุ่น ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ จะมาพร้อมกับคันแรกเลยนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นปี 2018 นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับ ส่วนคันที่อยู่ข้างๆกันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นปี 2020 นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ในส่วนของตัวดีไซน์เนี้ยก็คือจะเหมือนกันเพราะว่าเป็น ที่อยู่ในเกรดในสเปคเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของตัวเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างแล้วก็แรงม้าจะเท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Common Rail นะครับ ขนาด 2,799 ซีซีนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 177 แรงม้านะครับ ก็ สำคัญเลยมีตัวนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับแล้วจะมีตัวระบบที่เป็นตัว Diff Lock นะครับเดี๋ยวจะบอกก่อนว่า Diff Lock คืออะไร Diff Lock คือระบบล็อกเฟืองท้ายนะครับ เพื่อให้ล้อหน้าแล้วก็ล้อหลัง สองข้างเนี้ย ทำงาน คู่กันนะครับทำงานให้สัมพันธ์กันนะครับ ก็คือเพื่อให้ ประสิทธิภาพของระบบ 4 wheel เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าความพิเศษของแต่ละคันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูที่คันนี้ก่อนเลยนะครับ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้สีเดิมๆจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันว่า เป็นยังไงมั่ง คันนี้จะเป็นรุ่นปี 2018 นะครับ ดูห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลย ห้องเครื่องสภาพเดิมๆทุกอย่างนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงหน้านะครับ รวมถึงคานต่างๆนะครับ ฝากระโปรงด้านบนนะครับยังเดิมๆทุกอย่างนะครับสติกเกอร์ยังไม่เคยแกะมาเลยนะครับแล้วก็แผ่นหุ้ม กันความร้อนด้านหน้ายังสภาพดีมาก นะครับจะบอกว่าคันนี้ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ใหม่จริงๆนะครับคันนี้ดูได้เลยนะครับ รถปี 2018 เป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาอีกรอบหนึ่งว่าเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเรามาดูความพิเศษว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันเลยด้านนี้เลยครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับ เป็นล้ออลลอยเป็นล้อแม็กนะครับขนาด 17 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นยางยี่ห้อดันลอปนะครับ ตัวนี้เป็นยางใหม่เลยนะครับเป็นยางปี 2022 นะครับสภาพแบบดอกยางสวยๆแบบนี้ใช้ได้อีกนานยาวๆเลยนะครับหายห่วงได้เลยนะครับ มาดูด้านตรงนี้มีอะไรน่าสนใจอีกคันนี้เลยนะครับมาพร้อมนี่หลังคา Carry Boy ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเฉพาะหลังคา Carry Boy ตัวนี้ก็ 39,500 บาทแล้วนะครับจะบอกว่าคุ้มค่าจริงๆคันนี้นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นระบบ 4 wheel drive เป็นแบบ diff lock ที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับว่า diff lock ตียังไงเนาะ ตอนนี้ให้ดูด้านในติดตั้ง Carry Boy มาให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติม โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับจะบอกว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถเจ้าของมือเดียวนะครับใช้งานรถแบบรักษามากจริงๆเดี๋ยวให้ดูภายในได้ว่าใหม่ขนาดไหน นะครับดูด้านหลังก่อนเนาะ แต่นี่มาพร้อมกับเบาะหนังจากโรงงานเลยนะครับลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับช่องแอร์ตอนหลังด้วย นะครับ สวยๆแบบนี้เลย ใหม่จริงๆนะครับเจ้าของรักษาเจ้าของดูแลดีมากจริงๆ นะครับ แต่มาดูที่ด้านหน้ากัน นะครับ ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยจะปรับด้วยไฟฟ้า นะครับสะดวกสบายมากนะครับแล้วก็ได้พวงมาลัยหุ้มหนังด้วยเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกระดับหนึ่ง นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเข็มไมล์ว่าเข็มไมล์เท่าไหร่เนาะเข็มไมล์คันนี้อยู่ที่ 244991 นะครับ รถประมาณปี 2018 วิ่งประมาณ 240,000 นะครับก็ถามว่าวิ่งเยอะไหมก็ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยมากนะครับก็อยู่ในระดับกลางๆเนาะ ทีนี้อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ 13.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเดี๋ยวเราดูว่ามีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจอีกนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ หน้าจอเครื่องเสียงที่เป็นจอทัชสกรีนนะครับแบบนี้เลย นะครับตัวนี้ก็รองรับได้ในส่วน ของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็ใส่ CD ได้ แล้วก็รองรับในส่วนของที่เป็น T Connect นะครับของเป็นแอปพลิเคชันของ Toyota นะครับเพื่อให้ตัวรถกับตัวโทรศัพท์เนี้ยเจอกันเนาะแล้วก็ได้แอร์อัตโนมัตินะครับได้ระบบ เป็นขับเกียร์ธรรมดาได้ด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องหน้าด้วยนะครับตอนนี้ก็หลุดแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมติดให้เนาะ กล้องหน้าสวยๆแบบนี้เลย นะครับเป็นกล้องบันทึกภาพหน้ารถ นะครับก็เห็นภาพชัดเจน นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมแจ้งราคาเลยแล้วกันคันนี้จะบอกว่าคุ้มจริงๆนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ 799,000 บาทนะครับย้ำอีกรอบหนึ่ง 799,000 บาทนะครับสำหรับรถปี 2018 นะครับผมถือว่า ราคาพอสมควรนะครับกับรถใหม่ๆแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจมากเป็นของขวัญแบบ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวมาอีกคันนึงคันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้ก็มาแต่งสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับใช้งานได้ยาวๆเนาะ คันนี้นะครับเป็นรถปี 2020 นะครับ คันนี้ก็จะใหม่กว่า คันตัว Carry Boy อยู่ประมาณ 2 ปีนะครับเช่นเดียวกันนะครับสภาพ สีขาวสวยๆแบบนี้จากโรงงานเช่นเดียวกัน นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail นะครับ 2,799 ซีซีนะครับ177 แรงม้าแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6 สปีดนะครับลืมแจ้งไป2คันนี้จะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย7ใบนะครับ คันนี้เลขไมล์จะน้อยมากมากเลยเดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะแต่นี้เดี๋ยวเราดูด้านหน้าก่อน ห้องเครื่องเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้ห้องเครื่องก็ใหม่เหมือนกันพอๆกันนะครับ ดูได้เลยนะครับ สภาพเดิมๆมากๆนะครับน็อตฝากระโปรงหน้าก็ไม่เคยขยับเลยนะครับ ตัวฝากระโปรงหน้ายังติดสติกเกอร์ไว้อยู่เลยนะครับแผ่นปิดกันความร้อนทุกอย่างยังสภาพสมบูรณ์มากจริงๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ คุ้มค่ามากจริงๆเนาะ คันนี้เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับก็ ฟังก์ชันทุกอย่างจะคล้ายๆกันแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยต่างกันแค่ระบบเกียร์แค่นั้นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูด้านข้างกันนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับจะมาพร้อมกับยาง ตัวนี้เป็นยางยี่ห้อ Firestone นะครับก็สภาพสวยๆแบบนี้เลยเช่นเดียวกันนะครับเป็นล้อแม็กขนาด17นิ้วเหมือนกัน นะครับ ก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับส่วนคันนี้นะครับจะไม่ได้มี Carry Boy มาให้นะครับแต่คันนี้จะติดตั้งเป็นตัว กระบะ liner มาให้นะครับก็ ทำให้ฝากระโปรงท้ายเนี่ยก็ไม่เป็นรอยเนาะมีส่วนตัว liner ใส่ให้เรียบร้อย นะครับ liner ก็สภาพใหม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูในรถกันว่ามีอะไรน่าสนใจอีก คันนี้ก็มาพร้อมกับเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับติดตั้งจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับช่องแอร์ตอนหลัง นะครับแต่คันนี้จะมีเป็นพรม 5D diamond cut มาให้ด้วยสวยๆแบบนี้เลย นะครับสภาพค่อนข้างสวยสมบูรณ์จริงเหมือนกันครับเจ้าของเป็นเจ้าของ คนเดียวนะครับดูแลรถ ดีเหมือนกันนะครับได้สภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันว่ามีอะไรน่าสนใจ จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาเนาะก็ได้เป็นพรม diamond cut มาเหมือนกันนะครับเขียนไมล์คันนี้น้อยมากนะครับคันนี้วิ่งแค่ 110,000 กับ 793 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าน้อยจริงๆ 110,793 กิโลเมตรนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับเป็นจอทัชสกรีนนะครับในลักษณะนี้เลย นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะรองรับในส่วนของตัวการเชื่อมต่อในส่วนของตัวบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อ NFC ได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อ ในส่วนของตัว DVD ได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว HDMI ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะครบถ้วนจริงๆแล้วก็สำคัญเลยตัวนี้มีรีโมทมาให้ด้วยแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย เท่ๆแบบนี้เลยใช้งานได้ยาวๆนานๆเนาะ นะครับสองคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อทั้ง2คันนะครับ ก็ที่บอกไปก็มีตัวสำคัญเลยที่เราจะ บอกจุดเด่นก็คือตัวระบบ diff lock นะครับ diff lock ระบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัตินะครับตอนนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ สำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับย้ำอีกรอบหนึ่ง 749,000 บาทนะครับราคารถใหม่นะครับค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะครับคันนี้ราคารถใหม่นะครับ 1,172,000 บาทนะครับตอนนี้จะถูกกว่ารถใหม่ถึง 370,000 บาทเลย นะครับ ส่วนคันนี้นะครับราคารถใหม่อยู่ที่ 1,222,000 บาทนะครับก็ประหยัดกว่ารถใหม่ประมาณ 350,000 บาทเลยนะครับถือว่าคุ้มจริงๆนะครับกับราคานี้ นะครับ เช่นเดียวกัน สองคันนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจเอาไว้เป็น ของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อที่ผมได้โดยตรงที่เบอร์ 081 นะครับ 542 5008 ID Line ARTYKUB นะครับช่องทาง Facebook นะครับ Arty มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็ช่องทาง YouTube เช่นเดียวกัน Arty มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับขอย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะครับคันนี้ 799,000 บาท นะครับสำหรับคันนี้ 749,000 บาทนะครับ เกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะครับสเปคเหมือนกันสีเดียวกันนะครับแตกต่างเรื่องของตัวมีหลังคา Carryboy กับที่ไม่มีหลังคา Carryboy นะครับกับอุปกรณ์ในรถเป็นบางอย่างนะครับน่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับยังไงก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมมาชมรถตัวจริงแล้วก็ทดลองขับได้ที่บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับเปิดทำการทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพิ่มเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ